บัดนี้นายกผู้ใดก็กรมบ้าง
นายกผู้เก่านายกได้ผู้เก่าเสียติ๊ก
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
โอ้นายกนายกได้ผู้เก่าแต่
โอ้ยแม่เช็ดลิ้นให้เฉยๆโอ้ยดูทำหน้า
อืม
โอ้ยเช็ดลิ้นหน่อ
เอ้ยเก่งนะหนูเก่งเนาะ
ย แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
เอ้ยหนูเก่งแท้
อ่ะแปรงฟันแปรงฟัน
อ๋อ
เอ้ยหนูก็เก่งแท้หนูแปรงฟันบ่
แปรงฟัน อ่ะแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
เออ
อืมเอ้ยหนูจะหนามากดอกเนาะ
โอ้เช็ดลิ้นหน่อยเอ้ยเช็ดเช็ด โอ
โลโจโทร้ไปหาว่า
ยดูหน้า
จะขึ้นรถแล้วว่าซั่น
อ่ะ เอ้ยเนาะ
โอ้
ถามข้าวย่อยนะให้เก้า
ย
เฮ้ย
ลมไป
อืม
โอ้
เป็นไงอีอ้อย
อืมเก่งเก่งเอ้ยไอจีเก่งแท้ลูก
เก่งเอ้ ย
หนูแปรงฟันบ่ลูก
แปรงฟันค่ะ
โอ้หนูแปรงเหงือกหนูบ่ <laughs> ฟันมันมีหนูแปรงเหงือกไปก่อนนะลูกเด้อ
ยาตั้งเตียงบ้านยายพี่เห็นกินยาเห็นยามันกินแมงหมดเลย
เอ้ยไอจีเก่งจังเลย
ว่าถ้าเจ้าของบ่ได้
หนู
อ้า
กิน
แปรงเหงือกบ่ลูกเอ้ยหนูแปรงเหงือกตี
ว
เอ้ยเก่ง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 เอ้ยเต่าหน่อยเก่งนะ เต่าหน่อยยิ้มหน่อยอะ
ไม่ไหวกู
ยิ้มหน่อยจิ อะยิ้มหน่อยจิอะน้อยยิ้มหน่อยจิ
นายเนาะมันจะเฮ็ดจังไดยังว่าบ่ตายบ่แล้วเราไปสอน
ไหนยิ้มหน่อยจิ ไหนพี่เก็บตังค์มาเล่นกับหนูยัง
อืม
ฮะ พี่เก็บตังค์มาเล่นกันอยู่แล้วเหรอ ไหนนี่พี่เก็บตังค์จิเมียวเออ
พี่สอนเราปรึกษาเขาเด้อ
พี่เก็บตังค์เมียวเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ย
เออปรึกษาเขาโลด
พี่เก็บตังค์มาเล่นกับหนูนะไหนเรียกพี่เก็บตังค์สิ
เอาไปไว้โลดถึงก็
เมียว
ไว้ได้
เมียวใช่ไหมล่ะลูก
เพราะว่าคนมันบ่ไหวแล้วว่าสิบ่รู้
อืมอืม